สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ทักทายสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยามเช้ากะแดดแจ่มแจ้งแต่เช้าขนาดพื้นนี่ มีลมวอยๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งๆ ตัดภาพมาทางนี้ สองแม่ลูกพากัน โอ้ สบายดีหนูน้อย
สบายดีพี่น้อง
พากันได้หยังเด้ไปกินเนาะ
หลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ย หาแนว
ดอกเศรษฐีเจ้าคือดกแท้เฮ้ย
อันนี้เขาเจ้าว่าอันดอกอันนี้ ดอกอันนี้ออกดอกหลายเงินก็สิหลายว่าซั่น เงินบ่ได้หา บ่ได้เงินสิไปหลายได้จังได๋เนาะ
<laughs>
เออ คนก็สร้างว่า
ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะ คันปลูกดอกอันนี้ละ คันดอกอันนี้ดกเลย เงินสิหลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> งามๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่ได้หด 2-3 มื้อเลยเด้เนี่ย เออ ดอกหลายซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
แมงสาบใช้เอามานี่
ได้หยังเด้กินข้าวเนาะ
แมงสาบ
เด้พี่น้องเนี่ย งามๆ เลยวันนี้เพิ่นก็ได้ มันสิเป็นดอกออกมาเรื่อยๆ บ่แม่นร้อยอันนี้นะ
ตัวละให้งามเนาะ
งามเลยตัวนี้ หรือว่ามันขึ้นสูงๆ แล้วเขาเจ้าตัดออกบ่ แบบว่าให้มัน
ตัดให้แตกใหม่ก็ได้
แม่น ให้มันแตกขึ้นมาใหม่เด้
นี่นะ เห็นบ่ มันขึ้นสูง
ให้มันสูงเลยเนี่ย เราต้องตัดเหง้าให้ลูกมันแตกขึ้นมาใหม่ แต่ยังเด้กินข้าวเนาะทางนี้เนาะ
เสนอเมนูค่ะอันนี้อะไร
เมนู
คั่วช้าง คั่วช้าง
คั่วแมงซ้าง
อันนี้ทอดปลา อันนี้แกงเขียด อันนี้
ลาบหมู
อันนี้
ปิ้งปลานิล
โห ดูแล้ว
ยัง
ปิ้งปลานิล เบิ่งพี่น้องเอ้ย มีแกงเขียดได้พี่น้องเอ้ย
มันยังเช้าหรอก มันเด้อพี่น้องเอ้ย กินเลย
ลูกสาวพาจากไปโรงเรียน
ก็เลยเผากิน
ฟ้าวกินพี่น้องเอ้ย แกงเขียดน้อย อันนี้พี่น้องเอ้ย แกงเขียดน้อย
แล้วก็ย่างย่าง
ปิ้งปลานิล กำลังขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เดี๋ยว
เราเว้ยเพื่อนอย่างผม
<laughs> โอ้ย แมงวันก็ได้เนาะ อันนี้ลาบหมู
เห็นเราปากเนี่ย
ทอดปลา
กินลูกกิน
แล้วก็ขัวแมงสร้างพี่น้องเนาะโอ้ย
น้องจัดแบ่งให้น้องเตี้ยแบ่งให้
จัดมินแบ่งให้ ไม้ปีครั้งแรก
เอา
พ่อแม่นะไปกลางบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มีแต่สร้างตัวผู้นะลอย
แม่บ่มี
ได้ยินเสียงปากเพิ่นแว่วๆเดียวเพิ่นสิถ่ากินข้าวแล้วพัดลิฟไปเวียกกลางบ้านละ
พูดมาถึงหอดเลย
ฮะเราขึ้นฮอดพุ่นแล้วมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกันสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย หนูน้อยกินข้าวแล้วก็สิไปโรงเรียนเพิ่นว่า
โดย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ ปั้นข้าวเช้า สบายดีพี่น้อง
แกปีกแล้วเหรอ
แกหยัง มีโลดบ่ต้องแกะ ยำแมงสร้าง บ้านเฮาเอิ้นแมงขี้ให้พี่น้องนี่
มันสร้างบ้านของเอิญมันสร้าง
บ้านเจ้านะ แมงขี้ให้
ลงมาไปใส่
ครับ น้อยกินอยู่เนี่ย จำเนาะ
เอาละ
แกงเขียดน้อย แบ่งให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดลูกเฮ็ด
เดี๋ยวให้ลูกเฮ็ดเสียงดัง แบ่งไว้เท่าแม่น้ำแล้วเพิ่นบ่อยู่ ไปกลางบ้านเพิ่นว่าซั่น ไปเบิ่งรู้จะเห็นข่อยหรือบ่ได้
นั้น
จะมาสั่งเพื่อ ว่าไปงานจะนอนอย่างไร เห็นนั่นแหละ
แม่บ่ได้ไปบ่ซะ แต่งานกับงาน
ข้าวกระซังชุดชุดคน
ว่ามาช่วยเนี่ย งานพี่น้องเอ้ย วันเสาร์เลยนะ วันเสาร์นี่ก็ หมอลำอีกแล้ว
คณะเก่า
คณะเก่าวะ
แม่น
เมื่อหา
ถึงคิวข่อยได้บาทเนี่ย
บ่
ใหญ่นุ่นน้อยกับแม่นอนเฮือนได้บาทเนี่ย
เหรอ
เปลี่ยนกันแล้ว
แต่คนตั้งงาน
อืม เจ้าก็ สิไปผู้สารนอนนะ
ถือผ้าห่มไปเด้อบัดนี้เนาะมันหมอกลงแห้ง
น้องคนกับจอดอ้าวเขาสิเรียกลูกไปแล้วเนาะวะ
มะนาวอ่ะจ้ะ
ชนะอยู่บ่มื้อนั่นวะ
งานเหรอวะ
มื้อนอนมื้อในบุญน่ะไหน
อยากเบิ่งหมอลำเรื่องเหมือนกันจะซื้อ
ใส่เสื้อเขา
อยากรับอีก
<laughs> นอนไปนอนมารับร้อย
ถือหมอนนะวะเนี่ย
ถือมันไปนำเลยลูกเด้อ
มันใกล้เอาสารใหญ่ๆเลยนะ
ถือหมอนถือสาดถือผ้าห่ม ไปนอนเฝ้าโลด
เหมือนไปนอนเบิ่ง
ย่าก็มักพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่ก็มัก หลานก็มัก มักเบิดครอบครัว
จับเลยค่ะ
<laughs> คอยเบิ่งก็ได้บ่เบิ่งก็ได้ก่อนนะ
บ่มันหยังดอกมันใกล้
แฮงอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ในหัวบ้านนี่พี่น้องเนาะ
เลยตลาดไปหน่อยเดียว
ถ้าถือ
แม่น <laughs> เลยตลาดไปหน่อยนึง
ถ้าถือจับ
มันเช้า
ไปจองหน้าเวทีไปเลยบัดนี้นะปูสาดไว้โลด วันเสาร์เนี่ย
มืออื่นมือนี้
ไปปูสาดไว้หน้าห้านโลด
มือ
ระวังแต่ยัน
เนาะ มือ
แม่นแม่นมือเฮ้อมื้อนี้กับวันพัดเนาะ
ค่ะ เหลือม
แกงเขียดน้อย
ใส่
คักๆได้เนาะ เสียงดัง ทอดปลา
มาแบะ
ขายหรอก นอนอยู่นี่กุจี้ได้นอนอยู่
บอกคนเพิ่ง
มา บ้านเฮาบ่มีแบะนะบ้านเฮาน่ะในกลางบ้านเนี่ยบ่มีแบะหรอก
เขาไม่มาเลี้ยงแบะ
โดน เบิดบ้านเฮานี่มีแบะพอหาตัวบ่น่ะมีอยู่แล้วกระเจ้าอยู่ไกลๆน่ะมีอยู่ ของอันนี้เด้ของย่าน้องไก่ทองนี่เรามีอยู่เด้ แต่เราเลี้ยงอยู่โคกบ่
เข้ามากูทำแบบ
ข่อยบ่มักแล้วอยู่ไกล
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อยู่โคกข่อยบ่มัก
ตู้ฮิตเราเลี้ยง
มันอยู่ไกลหมู่ บ่เห็นความเจริญเลย <laughs> ข่อยบ่เอา สิจะมักไปได้ดอกมักอยู่โคกอยู่ป่าเป็นบ่ ข่อยสิไปปลุกตูบมาอยู่หน้าบ้านด้วยบ่
บ่
ไปบ่
บ่
<laughs> ข่อยบ่มักข่อยนะ มักอยู่กับคนหลาย
คนร้าย
โดย
นั่นกันเกิดเกิดบ่ละอาคนบ่
อยู่นำคนหลาย บ่แล้ว อยู่มักอยู่มีหมู่ว่าซั่นจ้ะ
ก็เราหมักนั่นรับ คนบ่ได้ร้ายก็เกิดเกิด
บ่
มาเร็วมาเร็ว
มาเด้อป้ามาเด้อ สิห่อขนมแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ต้นของไผล่ะ
ง่ายก่อนง่ายค่ะ
ก็สูงสบายเนี่ย
หาต่อใหม่มาโลด
มาเด้อกินข้าวเด้อไอ้มอนไปใช่ล่ะ
พี่เดินมาซอย
อืม
เนี่ย
มันสูงต้องมีไม้สาวทั้งแข็ง
คนก็ปีแล้วนะปุ้ยจนบ่ได้แล้วนะ ปะ มันสูงแฮง
หาแล้ว
ครับนะ
เอ็มนี่บ่เลย
เนี่ย
บ่ปะ
เอ็มมาแล้ว
เจ้าก็ไปตองบ่ ไก่
ได้แล้วเนาะ
ไม่เชื่อ
เลย
ทดนี่จนบ่มีเนาะ
อืม มาสวกนะ
นะ
เบิ่งให้พ่อด้วยลูก
ก็เอา
เอาเก้าแล้ว
ดังออกกระชิบ
ไม่นะปลานิ่นจะก็บ่กิน
อืม อันนี้ทอดลูก
อือหือ ไม่ใช่
ไว้กินมาเที่ยงเพน
นี่นะเป็นไงคะ อืม
เอาบ่
บอก อืม ชิปเหรอ
กินข้าวไม่ค่อยแสบ
เก้าผมว่า
เอาเมตามินมาให้
หอมเงี้ยวของเงี้ยวเขา
มันขับปลาทองจะแบบนี้เด้นะกับปลาทองนะข้าวละลาย เราคนนี้ไทยแหน่
ฮักอันเล่า
นะเราอยากไปเห็นบุญ
เราส่วนภายนอกว่าให้ก็ไปบุญบ้านม่วงเลย
เอาแล้ว เขาก็จะเอาลายแต่บ่ถึงงานก็ได้
พอท้องนะ
เนาะสิพามึงรู้ป่ะ ขอซื้อแน่สิจักซองน้ำหน่วย
พากันเฮ็ดขนมบ่
พากันเฮ็ดขนมเพราะว่าปู่เพิ่น ย่าอันเมืองนอก เพิ่นให้งบ200 บาทมาเฮ็ด ขนมกิน
ขนมนะ ไปซื้อมะพร้าวบ่
กินมะพร้าวกับน้ำตาล
อืม
เอา ข้าวบดข้าว
บดแล้วถ้าเขา
ยัง เจ้าว่าเสียงหน้าร้อนไปเข้าไปจ้ะ
อืม
ฝึกเนาะ
อืม
อย่า
อย่างแล้ว มีแต่งานกับงานพี่น้องเอ้ย วันนี่ถ้าแม่ไปผูกแขนสองงานเด้งเลยวันนี้ แม่หนูน้อยก็ไปบ่เฮือนน้องพึ่ง อืม แต่ก็ตอนแรงพี่น้องเอ้ยตอนแรง อยู่แคมป์ตลาดอีก งานผูกแขนน้อย จักหน่อยเดี๋ยวช่องมาแห้งจะมีแต่ดองบ่เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวพอไปช่อง
เดือนสองแล้วเดี๋ยวเนี่ยสิเบิดมื้ออื่น
11
เดือนสาม
เดือนสามบ่บ่เนี่ย ตอนนี้เดือนสองเนาะ
มือได้เดินสาม
มื้ออื่นเฮ้ยแล้วลูก
อื่น
โดย
มื้อวันเสาร์
เมื่อวันจันทร์น่ะเดือนสามออกใหม่สามค่ำ ให้อะไรบ่น่ะ ทงเพิ่นกะ
ก็มุมแล้ว
ว่านี่ปิ้นไปกับเจ้าบ่
เอาไปก่อน
ขามาน่ะย่างมาย่างมาก็ปิ้น
ผมไม่ตั้งไม่ต้องเลย แม่นนี่นะแกปีกข้างแน่ คอยนำบริ รอได้คอยนะ
คันมันไข่ยังแซ่บ แกะเอาแต่อัน เอาปีกมันแล้วก็เอาหัวมันออกอีกได้ค่อย
กินหยังมันน่ะจะดม
กินก้นมัน
<laughs>
พี่น้องเคยกินอยู่บ่
เลย พี่น้อง
นี่มันสร้าง
ไปดีพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง
พี่น้อง
แล้ว
ขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องกองไปเบิร์ดสุขุมทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี